พระมหากัสสปะเนี่ยไม่ใช่แต่เพียงว่าพระ ในเมืองไทย ที่เป็นเถรวาทเท่านั้นที่ยอมรับ พุทธศาสนาสายมหายาน ก็พวกพระจีน เอาเป็นว่า พระในโลกก็มีสองกลุ่ม ก็คือของเราเถรวาทไทยพม่าลังกา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือมหายานก็เป็นพระจีนพระญี่ปุ่น มหายานเขาก็นับถือ พระมหากัสสปะเหมือนกัน พระมหายานมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่านิกายเซน นิกายเซนเนี่ย ถ้าใครชอบอ่านหนังสือธรรมะไปตามร้านหนังสือสมัยก่อนเนี่ยจะมีหนังสือ เกี่ยวกับนิกายเซนเยอะเลย ตัวอาจารย์เองนี่ก็ เริ่มศึกษาธรรมะของ นิกายเซนนี่แหละ เซนเขาไม่ใช่เราไม่ใช่เถรวาท ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย เถรวาทเมืองไทยเราเนี่ย ถือว่าเป็น กลุ่มเป็นคณะที่มีความเข้มแข็งที่สุดในโลก อันนี้ภูมิใจไว้เลย มีระบบการปกครองระบบการเรียนการสอนที่ชัดเจน แต่ของนิกายเซนเนี่ยกลับมีพระที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ของเราเนี่ยเป็นปึกแผ่นมีระบบดีแต่ ไม่มีพระที่ดังขนาดนั้น ไม่มีชื่อเสียงขนาดนั้น พระภิกษุติชนัทฮัน เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานเนี่ยมีคนที่ติดตามฟังธรรมของท่านมากที่สุดในโลก พระนิกายเซน แล้วก็คำสอนต่างๆเนี่ยฝรั่ง จะชอบฟัง นิกายเซนมากกว่าเรา เพราะว่าเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายของเรานี่เอาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นเรื่องเป็นราว ขันธ์ห้าแยกละเอียดไปเป็นอภิธรรมอะไรนะแต่ก็เป็นระบบดีของเราเนี่ยแต่เซนเข้าใจง่าย พวกเซนเนี่ยเขาบอกว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากพระมหากัสสปะ เขาอ้างถึงพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกของมหายาน ในครั้งหนึ่ง ขณะที่พระพุทธเจ้านั่งประทับอยู่พร้อมกับภิกษุกลุ่มใหญ่ พระพุทธเจ้า ทรงหยิบดอกไม้ขึ้นมาจับที่ก้านดอก หมุนดอกไม้หนึ่งรอบ ไม่ได้กล่าววาจาอะไร พระภิกษุที่นั่งในที่นั้น นั่งเงียบ แต่ว่าพระมหากัสสปะยิ้มออกมาเล็กน้อย พระพุทธเจ้าเห็นพระมหากัสสปะยิ้มเล็กน้อยพระองค์ก็ ทรงแย้มพระสวนยิ้มเล็กน้อยตอบให้ ในพระสูตรนี้ไม่มีคำพูดไม่มีคำอธิบายธรรมะอะไร บอกไว้แต่เพียงว่าธรรมะที่แท้พ้นจาก การกล่าวคำใดๆธรรมะที่แท้จริงพ้นจากการกล่าวคำใดๆอยู่เหนือการกล่าวคำใดๆอยู่เหนือภาษาพูดทั้งหมด พวกเซนเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเซน การสื่อสารธรรมะโดยไม่ต้องใช้คำพูด พระพุทธเจ้ากับพระมหากัสสปะเป็นจุดเริ่มต้น ผ่านมาอีก 1,000 ปี มีพระรูปหนึ่ง ชื่อพระโพธิธรรม เดินทางจากอินเดียเข้าไปประเทศจีนไปเผยแพร่ธรรมะในประเทศจีนพระโพธิธรรมเนี่ยคือต้นทาง ของ นิกายเซนในประเทศจีน แต่ว่าท่านเป็นพระจากอินเดียไปเผยแพร่ให้คนจีนได้เข้าใจ ในสมัยนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของศาสนาพุทธ ในประเทศจีน คือก่อนหน้าพระโพธิธรรมเนี่ยก็มีพวก พระถังซัมจั๋งเนี่ยเอาธรรมะเอาศาสนามาเผยแพร่อยู่แล้ว พระจักรพรรดิก็รับศาสนาพุทธเข้ามาแล้ว ในยุคนั้นเนี่ยพระเจ้าวูตี้เนี่ยเป็นจักรพรรดิที่ ศรัทธาในศาสนาพุทธเต็มที่เลย บันทึกเอาไว้ว่าท่านเนี่ยอยู่ในวังแต่ว่าเอาจีวรพระมาห่ม นะเป็นจักรพรรดิเนี่ยเอาจีวรพระมาห่มอยู่ในวัง นั่งสวดมนต์ กินเจ ศรัทธาในศาสนาสร้างวัดวาอารามให้พระมากมาย เป็นยุคที่ศาสนาพุทธเจริญในจีน พอพระโพธิธรรมะเข้าไปในประเทศจีนเนี่ย คนก็ลือกันว่ามีพระอรหันต์พระอริยเจ้าเดินทางมาถึง จักรพรรดิวูตี้ทราบข่าวก็นิมนต์พระโพธิธรรมะเข้าไปเทศในวัง พระเจ้าวูตี้บอกว่าเรา สวดมนต์ทุกวันเรากินเจ เราสร้างวัดวาอารามให้พระสงฆ์ได้อยู่มากมาย เราได้บุญแค่ไหน พระโพธิธรรมะเนี่ยตอบว่าไม่ได้เลย ที่ท่านทำนั้นเป็นเพียงบุญภายนอก บุญกุศลที่แท้จริงอยู่ภายใน เกิดจากการปฏิบัติ ให้เข้าถึงธรรมะอันบริสุทธิ์ ความจริงแท้เป็นสิ่งอันว่างเปล่า อธิบายธรรมะแบบเซนพระเจ้าวูตี้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็นิมนต์ท่าน ออกไปจากวัง ท่านก็เดินทางไปเรื่อยจนถึงวัดเส้าหลินเนี่ย เราคงเคยได้ยินวัดเส้าหลินเนี่ย ปรมาจารย์ตักมอ ปรมาจารย์ตักมอก็คือพระโพธิธรรมเนี่ยคนเดียวกัน ในรูปจะเขียนเป็นรูปท่านเนี่ยเป็นคนศีรษะล้านมีเครายาวตัวอ้วน ตัวใหญ่ เป็นคนอินเดียที่เดินทางมาจีนน่ะนะ ไปวัดเส้าหลินท่านก็ไปนั่ง สมาธิบนเขา นั่งหันหลัง นั่งหันหน้าเข้า ผนัง หินบนหน้าผา ในครั้งนั้นมี พระรูปหนึ่งสนใจธรรมะอยากจะบรรลุธรรม ขึ้นไปหาท่าน พระภิกษุชื่อหลินกวง เข้าไป ขอ ให้พระโพธิธรรมเนี่ยท่านแสดงธรรมให้ฟัง อยากบรรลุธรรม พระโพธิธรรมก็ไม่พูดอะไรด้วยล่ะ หลินกวงนั่งคุกเข่าอยู่3 วัน 4 วันหิมะตกจนท่วมถึงเอว พระโพธิธรรมก็ไม่สอน จนถึงจุดหนึ่งนะท่านก็หันมาถาม เจ้าเนี่ยอยากรู้ธรรมะ อยากจะบรรลุธรรม เจ้ามีความตั้งใจแค่ไหน ถ้าไม่ตั้งใจจริงไม่มีทางได้บรรลุธรรม หลินกวงก็ ชักมีดออกมานะฟันแขนตัวเองขาดเลย แล้วก็หยิบแขนขึ้นมา ส่งให้พระโพธิธรรมนี่คือความตั้งใจของเราที่จะบรรลุธรรม โพธิธรรมก็บอกดีแล้ว คนที่จะบรรลุธรรมต้องไม่ยึดติดในร่างกาย เจ้าอยากถามอะไรคะ หลินกวงเขาบอกว่า จะทำอย่างไรให้จิตใจของข้าสงบลงได้ จะทำอย่างไรให้จิตของข้าสงบลงได้ โพธิธรรมก็บอกว่าไหนลองหาจิตของเจ้าเอามาให้ข้าดูหน่อย หาจิตของเจ้าเอามาให้ข้าดูหน่อย หลินกวงก็หานะพยายามหาจิตตัวเอง ตอบไปว่าข้าหาจิตของข้าไม่เจอ โพธิธรรมก็ตอบว่าเมื่อไม่มีจิต ก็ไม่มีความสงบ หลินกวงบรรลุธรรมตอนนั้นน่ะ เมื่อไม่มีจิตก็ไม่มีความสงบ ที่บอกว่าไม่สงบไม่เกี่ยวเพราะไม่มีจิตแต่แรก บรรลุธรรมตอนนั้น อันนี้คือเรื่องของนิกายเซน เซนที่มาจากพระมหากัสสปะเนี่ยโยงจากอินเดียนะสมัยพุทธเจ้ามาถึงพันปีก็เป็นเนี่ยเป็นเซน พระโพธิธรรมที่เมืองจีน ตอนหลังเซนก็สืบเนื่องต่อมาพระที่ดังๆก็มี เว่ยหลางเว่ยหลางเคยเล่าไปแล้วนะ ต้นโพอันว่างเปล่า ตอนหลังจากเว่ยหลางก็มีปรมาจารย์ฮวงโป ฮวงโปเนี่ยถือว่า ดัง มีหนังสือที่เขียนเรื่องจิตนี้คือพุทธะ หลวงพ่อพุทธทาสแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทย แล้วมีโยมเนี่ยเอาหนังสือเล่มนี้ไปให้หลวงปู่ดูลได้อ่าน หลวงปู่ดูลเนี่ยยอมรับเลยบอกว่าเนี่ยคือธรรมะของแท้จิตคือพุทธะ หลวงปู่ดูลถึงขนาดอ่าน ออกเสียงให้ลูกศิษย์ฟัง มีบันทึกเป็นเทปคาสเซ็ตผมเคยฟัง หลวงปู่ดูลยอมรับเลยจิตคือพุทธะหลวงปู่ดูลเนี่ยก็พูดเรื่องจิต จิตที่ส่งออกเป็นเหตุแห่งทุกข์เนี่ยหลวงปู่ดูลเนี่ย เซนก็พูดเรื่องเดียวกันธรรมะเนี่ยมันลงกันหมดอะไม่ว่าจะเป็นคนอินเดียคนจีนคนไทย โยงกันมาได้หมด ธรรมะที่แท้จริงเนี่ยจิต อย่างเดียว อันนี้พูดเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะพรุ่งนี้จะพูดวิปัสสนาฐานจิต อันนี้พูดตั้งแต่พระกัสสปะมาจนถึง หลวงปู่ดูลเนี่ย จิตมันคือพุทธะอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที สวดมนต์